ทำอะไรลูก ทำอะไรนะ มามี ชอบบ่นเหรอ บ่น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 เลย โอ้ยก็หนูดื้อเปล่า ไม่ดื้อ
ใส่หัวด้วย
ไม่ดื้อ
คุยกันรู้
ไม่ตี มามีตีไหม ตี ตีตรงไหน ตีตรงนี้ ตรงก้นเหรอ แล้วหนูไปทำอะไรลูกหนูทำอะไร หนูดื้อดื้อดื้อ ดื้อ เออดื้อ อ๋อวันอ่ะ ไม่กินไม่กิน
กินข้าวผัดมาตอนกลางวันกินข้าวผัด
ทำไม กินข้าวผัด อร่อยไหม ข้าวผัดอร่อยไหม อร่อย อร่อยมากเลย แล้วกินอีกไหมกินอีกไหมกิน แล้วหนูเต้นเหรอเต้นอะไร เต้นอะไร นอนวันนี้นอนกลางวันไหม วันนี้ได้นอนกลางวันไหม ไม่นอน หนูดื้ออีกด้วยพี่เนี่ย